ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ วัดป่าเทพประทานพรนะครับ แต่มองดูแล้วไม่ค่อยมีป่านะครับ <laughs> เป็นเนินนะครับ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์กำลังเลือกที่อยู่นะครับ กำลังมองหาว่าจะไปอยู่ใต้ต้นไม้ต้นไหนนะครับ เด้อ เป็นบรรยากาศพิเศษนะครับ แม่ขาวแม่ชีกำลังเลือกเสื่อนะครับ เสื่อ <laughs> คนละผืนละผืนนะครับ เสื่อสาดหมอนใบนะครับ เสื่อผืนหมอนใบนะครับ มาเดินมาทางไกลนะครับ เป็นบรรยากาศที่กำลังมาถึงใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ ส่วนผู้ที่ไลฟ์สดนี้ไม่รู้ว่าจะไป <laughs> อยู่ใต้ร่มไม้ร่มไหนนะครับ คงไม่ยากนะครับ พักหนึ่งคืนนะครับ ไม่รู้ว่าฟ้าฝนชลทา จะเดินทางมาอนุโมทนาหรือเปล่านะครับ มีพระประธานนะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับเนี่ย โอ้ แต่ว่าคงจะ นี่นะครับ เป็นที่ที่โยมเขาถวาย แต่ว่ามีรูปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นอาสน์สงฆ์นะครับ เด้อ ถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะครับ อยู่ตามสะดวกก่อนเด้อแม่ขาวแม่ชีเด้อ หายาดมๆก่อนเด้อ <laughs> ส่วนพระก็จะเดินซ้ายขวาตามนี้นะ นี่นะครับ ญาติโยมมาสร้างบารมีนะครับ ไม่รู้จะได้ที่อยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> กำลังจะไปมองหา นี่นะครับ โยมที่จะมาพักสวดมนต์นะครับ สร้างบารมีอยู่ที่นี่นะครับ ตรงด้านหน้านี้จะมีสระน้ำนะครับ แต่ว่าน้ำใกล้จะหมดไปแล้วนะครับ เด้อ มีรถของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อยากจะบอกว่าเป็นที่รกร้างนู่นนะครับ เป็นที่รกร้าง นี่นะครับ พ่อคำไมนะครับ ผู้พาครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีมาสร้างบารมี อีกคนหนึ่งไม่รู้ไปไหนนะครับ ผู้ช่วยดลนะครับ แม่ชีกำลังเคาะข้าวหลามนะครับ <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ว่าจะเดินไปดูบริเวณโขดหินด้านบนนะครับ อยากจะมาอยู่ตรงนี้อยู่ แต่มันไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ อาจารย์ท่านว่าที่วัดก็ประมาณ 120 กว่าไร่นะครับ คงจะมาถึงบริเวณนี้นะครับ มีน้ำนะครับ ท่อน้ำเจาะผ่านมาทางนี้นะครับ โอ้ โยมใช้ปลูกอ้อยปลูกอะไรไม่ได้นะครับ มันเป็นพลาญหินนะครับ โขดหินนะครับ เอาเต็นท์มากางตรงนี้นะ หินแตกนะครับ บริเวณนี้ คล้ายๆ กับวัดป่าคำเม็กเลยนะครับ บรรยากาศนี่คล้ายกันเลย นี่นะครับ ไม่รู้ว่าที่ถึงไหนนะครับ ถ้าอาจารย์พระครูท่านมาด้วยก็คงจะสามารถชี้ให้ดูได้นะครับ ว่าที่มันไปถึงไหนยังไงนะครับ แต่บริเวณที่เดินดูนะครับ เป็นหินเป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็มีต้นซาดนะครับ ที่บ้านเรียกต้นซาดนะครับ โอ้ เดินไม่ระวังนี่ล้มได้ง่ายๆ เลยนะครับ ไม่รู้ใครมาแกะสลักหินไว้นะครับ มีแต่แบบขรุขระทั้งนั้นนะครับ ข้างๆ จะมีที่ของโยมนะครับ ทำไร่มันสำปะหลังนะครับ โอ้ คงจะมีบริเวณนี้นะครับ ที่เป็นดินที่ชาวบ้านพอเพาะปลูกได้นะครับ แต่บริเวณนี้มันเพาะปลูกไม่ได้นะครับ โยมก็เลยถวายให้เป็นที่วัดนะครับ จะได้เดินกลับไปเด้อนะ เป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ ได้ยินพระอาจารย์พระครูท่านเล่าให้ฟัง มันจะคล้ายกับพื้นที่ของพระอาจารย์มหาธนศักดิ์นะครับ ที่วัดป่าคำเม็กนะครับ มีแต่หินแบบนี้เลยนะครับ ต้นโจด ต้นเพ็ก ต้นซาดนะครับ แต่มันจะไม่ใหญ่เด้อ เพราะว่ามันมีหินอยู่ด้านล่างนะครับ รากมันไปไม่ได้ มันก็เลยได้เพียงแค่นี้นะครับ ได้เดินกลับแล้วเด้อ ยังไม่รู้นะครับว่าที่ที่โยมถวายนั้นมันกว้างใหญ่ถึงตรงไหนนะครับ วันนี้เดินตามประสานะครับ ตรวจตราอยู่เฉยๆ นะครับ สัมภาระต่างๆ พวกเต็นท์พวกอะไร ยังอยู่บนรถหกล้อนะครับ แต่ว่าภัตตาหารเพลวันนี้คงจะไม่แล้วนะครับ ฉันภัตตาหารเช้า <laughs> แล้วก็เดินทางมานะ เช้าสายๆ นะครับ เกือบ 9 โมงนะครับ อันนี้รถของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ รถหกล้อ ออกงานเผยแผ่โดยตรงนะครับ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่นี่ นี่นะครับ มีญาติโยมที่กำลังจะจับจองสถานที่อยู่ของตัวเองนะครับ ไทยนครพนมนี่สิไปอยู่หม่องใดเนาะนี่เนาะ
อันยังหาป่าอยู่เจ้าค่ะ
นี่เด้
จ้ะ ลองเบิ่งกัน
หาที่อยู่ยากนะครับ เห็นแม่ขาวแม่ชีจับจองบริเวณที่ตรงนี้นะครับ ตรงป่าไม้ต้นซาดนะครับ พระก็คงจะไปอยู่ที่อื่นนะครับ เพราะว่าตรงนี้แม่ชีจองแล้วนะครับ ตรงใกล้ๆ กับศาลานะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าใครนะครับ ใช้ท่าไม้ตายแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แม่ขาวแม่ชีได้ที่แล้วนะครับเนี่ย ตรงป่าซาดนะครับ เย็นสบายดีเลยนะครับ แต่พระคุณเจ้าคงจะได้โน้นนะครับ กองเสบียงนะครับ เพิ่งจะเดินทางมาถึงนะครับ หนูน้อยจากวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ พร้อมด้วยคณะแม่ชีนะครับ โยมพ่อที่ทำไอศกรีมนะครับ เอา ขออนุญาตเด้อ จะได้ไปเตรียมหาสถานที่อยู่ของตัวเองเหมือนกันนะครับ จัดอันนี้บวงสรวงบ่นี่หึ
อ๋อ แต่งขันห้าไหว้ปู่เฉยๆ
โอ้ สาธุ แต่งขันห้าไหว้ปู่เฉยๆ นะครับ นี่นะครับ หัวหน้าทีมนะครับ พระอาจารย์สมุทัย วิสารโทนะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะเลือกเอาตรงถ้ำหรือตรงโขดหินนะครับ
มีอยู่ แต่ว่ามันประตูถ้ำมัน
แต่ว่า <laughs> มองเห็นห้องน้ำอยู่โน่นนะครับ ไม่รู้จะมีไฟหรือเปล่านะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ